ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น vlog แรกของเรานะ แล้วก็อันนี้เป็น outfit วันนี้เราจะไปเจอเพื่อนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นของขวัญที่เตรียมไว้ให้เพื่อน
ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ ก็กำลังจะไปที่ร้านนั่นแหละ แต่ว่าคือตอนนี้เรานัดเพื่อนตอน สิบโมงใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะ เก้าโมงยี่สิบ เราก็เลยมานั่งรถเล่นกับคุณน้าก่อน คุณน้าพาขับรถเล่นนะคะ อันนี้คือน้ากำลังไปซื้อกาแฟ แล้วก็ รออยู่บนรถ อย่างคนเหงาๆ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าคาเฟ่ที่จัดของ Boy Next Door เนาะวันนี้เป็นยังไงบ้าง ค่ะ Holiday เย้ ตัวแท้ด้วยนะคะ ความน่ารักมาก นี่นะคะเจ้าของวันเกิด น่ารักสุดๆเลย เจอเจ้าของวันเกิดแล้วนะคะ Happy Birthday
ไม่เห็นมีใครแคปมาในไอจีเลย
เพราะว่าแกยังไม่ลงปะ
ทุกคนทุกคนรอเพื่อนสักคนหนึ่งลงก่อน
ใช่
ไอแคปเปิดเลย
เอ๊ะ Happy Birthday นะคะ
ไปจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่แล้ว เจ้าของวันเกิดที่มา Boy Next Door Debut Anniversary เชิญค่ะ ให้เป็นเจ้าของช่อง ถ้าได้ตัด
กินอะไรดีน้องแทน
เรียบร้อยค่ะ
นี่คือเขาอยาก
ใช่ นี่คือ cup sleeve นะคะ นี่คืออะไรสติกเกอร์ นี่น่ารักมาก เห็นไหมคะ อันนี้รอคิว
ตลกกูขยับเปล่า
อืม
ข้างล่างอร่อย
อืม
เหมือนไม่ได้กินน้ำหวานมานาน
อืม จริง รู้สึกว่างดน้ำหวานมานาน
ชัน
มันเป็นสีมัน ท้องฟ้า
ๆข้างล่างทำไมมันถึงหวานกว่าตรงนี้เพราะอาจจะเป็นแบบว่านมนมที่เขาใส่แบบนมข้นหวานผสมอีกทีนึงก็เลยหวานแต่สวยมาก
เพราะมันเป็นนมปะ อืม หรือมันคือนมหวาน
สวยกว่าหน้าอร่อย
สีมันน่ารักมาก สีที่ถูกต้อง
จริง ได้ของขวัญงั้น
เลยเหรอ แรกเลยก็ได้ คือแต่ว่าคือมันไม่น่าตื่นเต้นแล้วตอนตั้งแต่มึงถามมาว่า มึงกูซื้อได้ปะ <laughs> แบบเนี้ย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ อีสน้ำแล้ว แล้วก็จะถึงในช่วงการแลกของขวัญกันนะคะ ตื่นเต้นไหมแต่ว่าก็รอดู โอเคมา
มันจะมีอะไรจะเกรินเกรินของขวัญก่อนนะเกรินก่อน
ของขวัญนี้มันเป็นการเลือกที่ยากมาก เพราะว่าเราทำการลิสต์ของสิบอย่างที่แบบว่าอยากได้ใช่ปะ แต่สิ่งที่ซื้อได้ให้ ปุยฝ้ายมีอย่างเดียวหนึ่งเดียวถ้วน ก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งในนี้ แล้ววันหนึ่งฝ้ายก็ทักมาในไลน์มึงกูซื้อสิ่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าซื้อไปแล้ว
รู้เลยอ่ะ
แล้วก็รู้เลยว่า มันจะเป็นอะไร แต่ว่ามันมีของอย่างอื่นอีก ก็หวังว่าแกจะชอบแล้วก็ได้ใช้
ขวัญของนี่มาในธีมแว่นสวยของนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าให้เดาว่าถ้าเราสลับกันก็คือเหมือนให้ของเหมือนซื้อให้ตัวเองก็ให้อ่ะคือพอเดาออกว่าน่าเป็นของประเภทเดียวกัน
เหมือนรู้เลย
รู้อยู่แหละ
ไม่รู้ โอเค เราจะทำการแลกนะ ส่งมอบ ตึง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 
เรียบร้อยค่ะ
แต่แกปิดมาดีอยู่นะ
เดี๋ยวมีคนแอบดู
เริ่มของเจ้าของวันเกิดก่อนดีกว่า
เหมือนรู้เลยอ่ะ คุณจะได้ว่าตอนนั้นคุณเคยไปห้อง รู้เลย
จะมีถูก
อ่าน อุ้ยนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละสีน้องหนาวที่ใช่
คือต้องเป็นสีนี้เท่านั้นเลยนะ
ใช่ต้องเป็นสีนี้รู้รู้ได้ไงเพราะว่าเคยลอง
ไม่เพราะว่าไม่เพราะว่าไปดูสีอื่นมามันไม่ใช่สีแกอะ
ก็จริง
ก็เลยเลือกสีนี้สีนี้ชื่อว่าสี พา
เชอรี่
เชอรี่ ไป
คนละชิ้นไหม
โอเคอ่ะ
อ่าคนละชิ้นแว่นสวย
คือตัดแว่นเหรอ ต้องลดอ่ะ
อันเดียว ต้องเอา
ว้ายว่าแล้ว
ว่านี่ไงบอกแล้วก็เหมือนแบบว่า
ก็บอกแล้วว่าเอามาใช้ด้วยกันเอขอบคุณครับ
เหมือนซื้อให้ตัวเองอืม กลับเอาไป แน่แน่แน่ ทำไปถึงเป็นหมาว
ไม่มันชอบหมาไงและเป็นกริปจ้ะ
ซื้อที่เอ็มสเฟียร์ปะเนี่ย
ไม่ใช่ซื้อที่เมกะ
โอ้ยเล็กอะ
คือร้าน ก็เลือกอันเนี้ยคือจริงๆอะบอกที่บอกว่ามันมีหลายอันใช่ป่ะตอนแรกจะซื้อโกลเด้นเพราะว่ามันคือตัวแทนของฉันคือตัวแทนของฉันเวลาถ้าเกิดแกใช้ใช่ปะก็จะนึกถึงว่าฉันเป็นคนให้
เลิกขอบคุณนะ
วิเพอร่าเพียวกลอรี่ออไฮไลท์
เออ มีแปรงเลยเลย
เลิศ ขอบคุณนะ ทีเนี้ย
คือ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดซื้อซื้อแท่งไฟอ่ะก็จะไปติด
เอาไปติด
แท่งไฟแหละเออเอาจริงคือทุกปีแพมส่วนมากแพมจะให้สติกเกอร์ใช่ปะ
ได้ใช้ปะ
ไม่ได้ใช้ไม่กล้าใช้เออไม่ไม่กล้าใช้รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้อะเพราะว่าแบบสมมติถ้าเกิด
น่ารักนะเว้ย อันนี้ก็เอาไปใช้แล้วกัน
ทำไปติด
ก็มี
ไม่มี
ถ้ามันเป็น
มีทั้งหมดตั้งแต่
ว้ายเฮ้ยคือมันซื้อให้เยอะมากเลยนะเนี่ยคือของฉันดูเป็นยันอ๋อมันคือ shading
นะ เป็นน้องหมีเขาแมวหมา เอาบอกก่อนทำไมถึงเลือกลายหมีมา
เพราะว่าเขียนว่า be the type of person you want to meet แบบว่าเป็นคนประเภทที่แบบอยากจะเจอ
เอาไปซื้อซ้ หืม
ไงก็ก็ be the type แบบให้เป็นคนประเภทที่แบบ
อ๋อ
คนอยากเจออะก็คืออยู่ด้วยแล้วสบายใจไง
ลึกซึ้ง
ก็เลยเลือกอันนี้มาแล้วก็อันนี้มันน่ารัก <laughs> ก็เลยเลือกมา
ลึกซึ้งมากอ๋อสติกเกอร์
ว่าเถอะ ใช
อุ้ย
่ เป็นสติกเกอร์ติด
ไม่แต่ว่าแพมเหมือนรู้นะว่าช่วงเนี้ยคือกำลังแบบว่าหาสติกเกอร์มาติดอะแทงไฟเออจริง
จริงเหรอ ไม่แต่อันนี้มันสติกเกอร์ติดที่ชาร์จนะ
ๆเอาจริงเหรอ
เออ แต่หรือแกอยากไปติดแท่งไฟก็ไม่ติดนะมันน่าจะได้เหมือนกันเพราะมันขนาดนี้
เอ้ยมันก็ได้เนาะ
คือคิดว่าแกอาจจะชอบก็เลยซื้อมา
ชอบ
เออมันเป็นอันนี้
จริงๆเนี่ยหาสติกเกอร์จริงๆช่วงนี้ไม่ได้รอเล่น save ไว้อยู่ ช่วงนี้ save สติกเกอร์ไว้อยู่อยากได้แต่จะไม่มีเงิน
ต่อไปก็จะเป็นอัน secret จดหมายวันเกิดแบบ ให้ดูแค่หน้าซองพอ
ซองเดิม
การแกะของขวัญสิ้นสุด อึ้ง เราวาร์ปมาพารากอนแล้วนะคะทุกคน
ไม่เลยอะ มาเจอน้องโดยอง
ไหนน้องโดยอง แผ่นกล้อง ไปดูน้องโดยองก่อนนะทุกคนกล้อง นี่ มีมีอีกนะคะทุกคน แผ่นกล้องแผ่นกล้อง
เห็นไหมความแซ่บอยู่ตรงนี้
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง อยู่นี่อยู่นี่ เอ๊ เราวาร์ปมาที่ชั้นโรงหนังนะคะ ซึ่งจะไปไหนกันไม่รู้เหมือนกัน ไปไหนกันคะช่วยบอกหน่อย
ไป งานแซ่บแซ่บ
คือรู้ปะตอนพูดคำว่างานแซบอะ
แซ่บ
คือในในหัวคือของกิน
เออยำย
แบบยำอะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับ เสื้อผ้า ของใช้ ของใช้ประมาณนั้นมั้ง ได้อะไรมาบ้าง ไอเราไปช็อปมาแล้วนะคะ อุ้ย อันนี้ ได้ตัวเดียว
แต่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
แต่เหนื่อย ก็คุ้มแล้วมั้ง คุ้มไหม คุ้มก็ได้
น่ารักคีรินฟูนะ โปจิตะน่ารักแรก โปจิตะ รู้จักหมดแล้วเนี่ย แต่อยากรู้ขนาดของจริงมันข้างบนมันไม่มี
ดูติ่งวะ ดูติ่งเวอร์ เจอร้านแล้ว
เฮ้ยครั้งเดียวพอแค่ครั้ง นี่นะคะเราก็ซื้อแบบ
ขอแพ็กเกจ
น้ำส้มพิมพ์สวัย วอนบินก็ชอบแฮชาร์ดก็ชอบคนอะไรขนาดเชื่อกันได้
อันนี้คือขวดเล็กนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท
สุกมากเป็นชาติชมพูตอนนี้คือตอบ
เพราะฉะนั้นเราจะกินตาม
คือไหนอ๋อก็มาแล้วเนาะเราก็ลองหน่อยไปกินน้ำส้มร้อยสี่สิบสี่ ขายไม่แบบส้มส้มที่แบบว่าส้มที่ไม่ค่อยติดเปรี้ยวอ่ะส้มไม่ติดหวาน
อ๋อ เป็น
ไม่ผสมน้ำตาลเป็นรสชาติแบบธรรมชาติอ่ะ
อืม คั้นสด
คือมันจะไม่เปรี้ยวเท่าที่เรากินแบบที่สิบบาท
อืม อืมใช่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 ถ้าแบบนั้นมันจะมีแบบความแบบเปรี้ยวหวานอะ
รู้สึกว่ามันมีความแบบธรรมชาติที่หวานแบบไม่ได้ปรุงแต่ง
เออ มันจะความรู้สึกหวานหวานแบบนั้น แต่ว่า แต่ว่าแบบไม่ใช่หวานน้ำตาลที่มาจากน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลอะ
อืม
ก็ถือว่าโอเค
พอเข้าใจแล้วว่าผู้ชายเกาหลีติดหวาน
เลิศ เพราะเป็นคนหวานหวาน
แต่ที่สุดก็ได้รู้รสชาติน้ำส้มที่ผู้ชายเราติดใจละ วอนบิน
อ่านี่สี วอน
แบ็คแคทโรเจลลี่อันเนี้ยของซองชาน
มันมืดมากเลยอะ
นี่แหละ
สีมือ
กูถึงซื้อสีเพราะอย่างนี้แหละ
จะเขียนว่าอะไร รักเบฟเวน
รู้ได้ไงวะ
ไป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 ติด ไปไปไป จะติดฝั่งไหนอะ
เอาอย่างนี้วะ
อยู่ปะเพราะมันคนละฝั่งปะ
เออ นี่ไว้ตรงกลางเลย center
อ่า นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงแม่เลย
ขอแบบให้เหมือนแฟนมากที่สุดนะคะ
ยากอ่ะ
ใครมีแบบว่าทริคช่วยบอกหน่อยค่ะ
กูจำเป็นจะลอก คือตัวเองตัวเองผิวสดเกินอ่ะ
คือไอ้ฝ้ายเหมือนคนไม่มีเลือดอะ
เออ
ตอนนี้ก็มากินข้าวนะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน